สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวสุภาพร โคตรถา
ดิฉันนางสาว Pawanrat Wongcharee วันนี้เราจะมานำเสนอบทที่ 8 กฎหมายลักษณะค้ำประกัน จำนำ จำนอง
หน่วยที่ 8 กฎหมายลักษณะค้ำประกัน จำนอง จำนำ เนื้อหานี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชากฎหมายธุรกิจ 8.1 สาระสำคัญเบื้องต้นของค้ำประกัน 8.1.1 ลักษณะค้ำประกัน ปพพ. มาตรา 680 อันว่าค้ำประกันนั้น หลักกฎหมายสรุปสาระสำคัญได้ดังนี้ 1. สัญญาค้ำประกันต้องเป็นการประกันการชำระหนี้ด้วยตัวบุคคล 2. ต้องมีหนี้ระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้ในทางกฎหมายเรียกว่า หนี้ประธาน และผู้ค้ำประกันเข้าทำสัญญากับเจ้าหนี้เพื่อค้ำประกันตามมูลหนี้ประธานเรียกว่า หนี้อุปกรณ์ 3. สัญญาค้ำประกัน เป็นสัญญาที่ไม่ต้องมีแบบ แต่ต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือ ลงลายมือชื่อผู้ค้ำประกันเป็นสำคัญ 4. ผู้ค้ำประกันจะต้องผูกพันตนต่อเจ้าหนี้ เมื่อลูกหนี้ไม่ชำระหนี้ดังสัญญาค้ำประกัน จึงประกอบด้วยสามบุคคลคือ 1. เจ้าหนี้ 2. ลูกหนี้ 3. ผู้ค้ำประกัน 8.1.2 สัญญาค้ำประกันมีวัตถุประสงค์เพื่อประกันหนี้ สัญญาค้ำประกันที่ทำขึ้นระหว่างผู้ค้ำประกันกับเจ้าหนี้ มีวัตถุประสงค์ว่า ผู้ค้ำประกันสมัครใจผูกพันต่อเจ้าหนี้ ว่าจะชำระหนี้แทนลูกหนี้เมื่อลูกหนี้ไม่ชำระหนี้ตามกำหนด หากลูกหนี้ผิดนัด ตาย หรือด้วยประการอื่นใดให้เจ้าหนี้ได้รับชำระหนี้ 1. หนี้ที่ค้ำประกันต้องเป็นหนี้ที่สมบูรณ์ หนี้สมบูรณ์หมายถึง หนี้ที่หากเกิดขึ้นแล้วจะมีผลผูกพันได้ตามกฎหมายไม่ตกเป็นโมฆะ หรือตกเป็นเสียเปล่าไปด้วยเหตุอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่นหนี้ไม่สมบูรณ์เพราะทำผิดแบบหรือขัดต่อความสงบเรียบร้อยเป็นต้น หนี้ในอนาคต หมายถึง หนี้ที่เกิดขึ้นโดยสมบูรณ์ในอนาคต เช่น การค้ำประกันหนี้ค่าเสียหายซึ่งเกิดจากการทำงานของลูกจ้างซึ่งอาจเกิดในอนาคต 2. ชนิดของสัญญาค้ำประกันแบ่งได้สองชนิดคือ 1. สัญญาค้ำประกันอย่างไม่จำกัดจำนวน กล่าวคือลูกหนี้ต้องรับผิดชอบชดใช้หนี้แก่เจ้าหนี้เป็นจำนวนเท่าใด ผู้ค้ำประกันต้องชดใช้ให้แก่เจ้าหนี้ในจำนวนเท่ากันกับลูกหนี้ด้วย 2. สัญญาค้ำประกันจำกัดความรับผิด กล่าวคือ ผู้ค้ำประกันได้ระบุจำนวนไว้ว่าจะรับผิดไม่เกินจำนวนตามที่ระบุไว้เท่านั้น 8.2 ผลของสัญญาค้ำประกันก่อนการชำระหนี้ 8.2.1 สิทธิเจ้าหนี้ในการเรียกให้ผู้ค้ำประกันชำระหนี้ลูกหนี้ผิดนัดลงเมื่อใด ท่านว่าเจ้าหนี้ชอบที่จะเรียกให้ผู้ค้ำประกันชำระหนี้ได้แต่นั้น คือผู้ค้ำประกันไม่ต้องชำระหนี้ก่อนถึงกำหนดเวลา ลูกหนี้ต้องผิดนัดชำระหนี้ก่อน 8.2.2 สิทธิของผู้ค้ำประกันในการประวิงเลาไว้ก่อนคือ ให้เจ้าหนี้เรียกให้ลูกหนี้ชำระหนี้ก่อน หรือบังคับทรัพย์สินของลูกหนี้ก่อน 8.3 ผลของสัญญาค้ำประกันหลังการชำระหนี้ สิทธิไล่เบี้ย กฎหมายได้รับรองสิทธิไล่เบี้ยของผู้ค้ำประกันไว้ในมาตรา 693 วรรคหนึ่งว่า เมื่อผู้ค้ำประกันไม่ใช่ลูกหนี้ที่ต้องชำระหนี้ แต่ได้ชำระหนี้แทนลูกหนี้ไปตามความผูกพันในสัญญา ผู้ค้ำประกันก็ควรมีสิทธิได้รับเงินใช้คืนจากลูกหนี้เพื่อเงินต้นกับดอกเบี้ย และเพื่อการที่ต้องสูญเสียหรือเสียหายในอย่างใดๆ เพราะการค้ำประกันนั้น 8.4 ความระงับสิ้นไปแห่งการค้ำประกัน เมื่อหนี้ที่ค้ำประกันระงับไป โดยแยกความระงับแห่งหนี้ไว้ 5 ประการคือ 1. การชำระหนี้ 2. การปลดหนี้ 3. การหักกลบลบหนี้ 4. การแปลงหนี้ใหม่ 5. การที่มีเกลื่อนกลืนกัน 8.5 บทเบ็ดเสร็จทั่วไปการจำนอง 8.5.1 เป็นสัญญาระหว่างผู้จำนองกับผู้รับจำนอง คือ การที่มีบุคคลหนึ่งเรียกว่าจำนองเอาอสังหาริมทรัพย์ของตนซึ่งเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ 8.5.2 ประเภททรัพย์ที่ใช้จำนองได้แบ่งออกเป็น 2 ประเภทคือ 1. อสังหาริมทรัพย์ 2. สังหาริมทรัพย์ 8.5.3 จำนองเป็นสัญญาที่กฎหมายบังคับให้ทำตามแบบ 8.6 ทรัพย์สินอะไรบ้างที่ใช้สิทธิจำนองควบคุมไปด้วย ปพพ.มาตรา 718 ผู้รับจำนองมีสิทธิบังคับจำนองได้เฉพาะทรัพย์สินที่จดทะเบียนจำนองเท่านั้น จะไปบังคับถึงทรัพย์สินอื่นๆที่ไม่ได้จดทะเบียนจำนองไม่ได้ เช่น จำนองเฉพาะที่ดินย่อมไม่ครอบคลุมถึงโรงเรือนหรือบ้านที่ปลูกภายหลังวันจำนอง เว้นแต่จะได้ตกลงกันไว้ก่อนหน้าว่าให้รวมถึงบ้านและโรงเรือนดังกล่าวด้วย 8.7 สิทธิหน้าที่ผู้รับจำนอง 1. ผู้รับจำนองมีสิทธิได้รับชำระหนี้จากทรัพย์สินที่จำนองก่อนเจ้าหนี้สามัญ โดยไม่ต้องคำนึงว่ากรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินนั้นจะได้โอนไปยังบุคคลภายนอกแล้วหรือไม่ก็ตาม 2. นอกจากนี้ผู้รับจำนองยังมีสิทธิที่จะเรียกเอาทรัพย์สินที่จำนองนั้นหลุดเป็นของตนได้หากเข้าเงื่อนไขดังนี้ 1. ลูกหนี้ได้ขาดส่งดอกเบี้ยมาแล้วเป็นเวลาถึง 5 ปี 2. ผู้จำนองมิได้แสดงให้เป็นที่พอใจแก่ศาลว่า ราคาทรัพย์สินนั้นท่วมจำนวนเงินอันค้างชำระ 3. ไม่มีการจำนองรายอื่น หรือบุริมสิทธิอื่น ได้จดทะเบียนไว้เหนือทรัพย์สินอันเดียวกัน 3. ถ้าเอาทรัพย์ซึ่งจำนองออกขายทอดตลาดใช้หนี้ได้จำนวนเงินสุทธิน้อยกว่าจำนวนเงินที่ค้างกันอยู่ หรือถ้าเอาทรัพย์สินซึ่งจำนองหลุดเป็นของผู้รับจำนอง และราคาทรัพย์นั้นมีราคาต่ำกว่าจำนวนเงินที่ค้างชำระกันอยู่ ทั้งสองกรณีนี้เงินยังขาดจำนวนอยู่เท่าใด ลูกหนี้ไม่รับผิดชอบในจำนวนเงินที่ยังขาดอยู่นั้น
8.8 การบังคับจำนอง วิธีการบังคับจำนอง ผู้รับจำนองต้องมีจดหมายบอกกล่าวไปยังลูกหนี้ว่าให้ชำระหนี้ภายในเวลาอันสมควร ซึ่งปกติจะใช้เวลาประมาณ 30 วัน หากลูกหนี้ไม่ชำระหนี้คืนภายในเวลากำหนด ผู้รับจำนองจำนำใช้สิทธิบังคับจำนอง หากถึงกำหนดนัดแล้ว ลูกหนี้ไม่นำเงินมาชำระ ผู้รับจำนองต้องฟ้องผู้จำนองต่อศาลเพื่อให้ลูกหนี้ปฏิบัติการชำระหนี้ หากไม่ชำระหนี้ก็ขอให้ศาลสั่งยึดทรัพย์สินที่ต้องจำนองนั้นออกขายทอดตลาด นำเงินมาชำระหนี้ของตน หรือขอให้ศาลสั่งให้ทรัพย์ที่จำนองนั้นหลุดเป็นกรรมสิทธิ์ของตน หากเข้าเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนดไว้ จะเห็นได้ว่า กฎหมายบังคับไว้โดยเด็ดขาดว่าการบังคับจำนอง จะต้องฟ้องคดีต่อศาลเสมอ ผู้รับจำนองจำนำเอาที่ดินออกมาขายทอดตลาดเองไม่ได้ จะต้องมีการออกจดหมายทวงหนี้ไปถึงลูกหนี้ก่อนเสมอ หนี้ที่ขาดอายุความไปแล้ว จะมีผลกระทบถึงการจำนองหรือไม่ แม้ว่าหนี้ที่เป็นประกันนั้นจะขาดอายุความไปแล้วก็ตาม ผู้รับจำนำในทรัพย์สินที่จำนองแต่อย่างใด แต่จะบังคับเอาดอกเบี้ยที่ค้างชำระในการจำนองเกินกว่า 5 ปีไม่ได้ 8.9 ความระงับสิ้นไปแห่งสัญญาจำนอง ความระงับสิ้นไปแห่งสัญญาจำนอง บ.พ.พ. มาตรา 744 แยกพิจารณาไว้ดังนี้ เมื่อหนี้ที่ประกันระงับสิ้นไว้ด้วยเหตุใดมิใช่เหตุอายุความ เมื่อปลดจำนองให้แก่ผู้มัดจำด้วยหนังสือเป็นสำคัญ เมื่อผู้จำนองหลุดพ้น เมื่อถอนจำนอง เมื่อขายทอดตลาดทรัพย์สินซึ่งจำนองตามคำสั่งศาลอันเนื่องมาจากการบังคับจำนองหรือถอนจำนอง เมื่อเจ้าหน้าที่เอาทรัพย์สินจำนองหลุดตาม ปพพ.มาตรา 729 8.10 บทเบ็ดเสร็จทั่วไปของการจำนำ จากหลักกฎหมาย สรุปสาระสำคัญได้ดังนี้ 1. บุคคลหนึ่งเรียกว่าผู้จำนำ เช่นเดียวกันกับผู้ค้ำประกันต้องเป็นบุคคลภายนอก ดังนั้นผู้จำนำจะเป็นลูกหนี้หรือบุคคลภายนอกก็ได้ 2. ผู้จำนำต้องส่งมอบทรัพย์สินที่จำนำให้แก่ผู้รับจำนำ เพื่อเป็นหลักประกันการชำระหนี้ของลูกหนี้ โดยไม่จำเป็นต้องทำเป็นหนังสืออาจทำด้วยว่าก็ได้ 3. ผู้จำนำต้องเป็นเจ้าของทรัพย์สินที่จำนำ ถ้าผู้จำนำไม่ใช่เจ้าของ แต่เอาทรัพย์สินนั้นไปจำนำ ในกรณีนี้ผู้เป็นเจ้าของที่แท้จริงมีสิทธิที่จะติดตามเอาทรัพย์สินที่จำนำคืนได้โดยไม่จำเป็นต้องไปไถ่ถอน 8.11 สิทธิและหน้าที่ของผู้รับจำนำ 1. สิทธิยึดทรัพย์ที่จำนำไว้จนกว่าจะได้รับชำระหนี้สินเชิง ปพพ.มาตรา 758 2. ผู้รับจำนำต้องรักษาทรัพย์ที่จำนำไว้ตามมาตรา ปพพ.มาตรา 759 3. ผู้รับจำนำต้องรับผิดชอบเมื่อทรัพย์สินที่จำนำนั้นสูญหายหรือบุบสลายตาม ปพพ.มาตรา 760 4. ผู้รับจำนำมีสิทธิได้ค่าใช้จ่ายในค่าบำรุงรักษาทรัพย์สินที่จำนำตาม ปพพ.มาตรา 762 8.12 การบังคับจำนำ จาก ปพพ.มาตรา 764 เมื่อหนี้กำหนดลูกหนี้ไม่ชำระหนี้ผู้รับจำนำมีสิทธิบังคับจำนำได้ คือเอาทรัพย์สินที่จำนำออกขายทอดตลาด คือกระทำได้เอง ไม่ต้องขออำนาจเจ้าพนักงาน ซึ่งตามธรรมดาก็ให้บุคคลซึ่งมีอาชีพทางดำเนินธุรกิจขายทอดตลาดเป็นผู้ขาย แต่ก่อนที่จะขายทอดตลาดผู้รับจำนำต้องบอกกล่าวเป็นหนังสือไปยังลูกหนี้ก่อนให้ชำระหนี้และหนี้ที่เกี่ยวเนื่องกัน เช่น ดอกเบี้ยค่ารักษาทรัพย์สินที่จำนำ เป็นต้น ภายในเวลาอันสมควร 8.13 ความระงับสิ้นไปแห่งการจำนำ การจำนำระงับไปได้ด้วยสองประการคือ 1. เมื่อหนี้ซึ่งจำนำเป็นประกันอยู่นั้นระงับสิ้นไป 2. เมื่อผู้รับจำนำยอมให้ทรัพย์สินจำนำกลับคืนสู่ครอบครองของผู้จำนำ คำพิพากษาฎีกาที่ 490/2502 กู้เงินกัน และในสัญญากู้มีข้อความด้วยว่า จำเลยได้นำโคมาจำนำไว้ แต่ปรากฏว่า เมื่อทำสัญญากู้กันแล้วผู้ให้กู้ได้ยินยอมมอบโคกลับคืนไปสู่การครอบครองของผู้จำเลย เช่นนี้ถือว่าจำเลยหาได้มอบโคไว้เป็นประกัน การชำระหนี้ในลักษณะจำนำจึงไม่ขาดองค์ความผิดข้อสำคัญตามมาตรา 349